กลับนั้นเธอตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNoผมวันนี้จะเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare สาม ในภารกิจที่ สิบสาม แล้วนะครับผมเราก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับ ไป Stronghold เลยนะครับผมแล้วก็ Veteran นะครับ หลังจากภารกิจที่แล้วนะครับผมโซฟตายนะครับผมกัปตันไพก็แอบทำใจไม่ได้ นิดนึงไม่นิดแล้วล่ะแต่เยอะเลย <laughs> นะแต่เราเราครับเปิดเป็นยูรินะครับ หน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผม นะ วันที่ สิบสอง เดือนตุลาคมเวลา สี่ทุ่ม นะครับเป็นยูริ ตอนนี้กำลังล่องลอยมหากาพย์ ยิ่งกว่าปีกนก มาเลยลุย ซ้ำ ไป night vision ออก ภารกิจนี้ stealth ล้วนๆนะครับ ต้องระมัดระวังไปแบบเงียบๆแซบๆแอบแซบ นะครับ อืม เฮ้ยหมอบเลยเออรู้แล้วหมอบแล้ว แสงไฟสาดส่อง รอให้มันหาย พร้อมยัง ไป ตามเลย เดี๋ยวเราดูตูด ดูตูดลุงจังหวะนี้ เปิด OnlyFans เลยถ้าจะขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ดูตูดลุงจังหวะนี้ คลิปนี้มีแต่ตูดลุง ลุงไพ่ด้วย ลุงไพ่ OnlyFans ดูดิ ตูดขาวเลย รอ ว่าไงลุง
This way now.
let's go มันไปละโหยข้างหน้าสี่ตัว โอเค มาถึงฐานใหญ่ ใจกลางลานกว้าง ที่เต็มไปด้วยยานพาหนะ กับยุทโธปกรณ์ แม่งมาแอบแทรกกันตรงนี้จริงๆรถหุ้มเกราะก็ไม่เว้น ลุย มาว่ามา หยุดก่อน
Only shoot at what you can kill.
อ่ารอให้มันผ่านก่อนแป๊บนึง คอยแอบแซบทีหลัง อะไรที่ผ่านได้ผ่านไปนะครับ พอเรามาเน้นแซบซึม ดูลุงไพนี่ระเบิดสโมกเต็มเลย แต่ตัดภาพไม่ที่เรา มีแต่แฟลช สโมกไม่มีตามลุงอะ
Under the trucks.
ไปตายรถบรรทุก ดูตูดลุง แทบจะเปิด OnlyFans กันแล้วหน้าหน้าดากจังหวะนี้ แต่นี้เอาปืนมาลงดาก หยุดก่อน อืม โอ้โห ข้างหน้าสามสี่สี่คนห้าคน แล้วก็วางระเบิด
Burn this place down if we have to.
เอาไว้ระเบิดบึ้มๆนะในยามที่จำเป็น ไป เลยเลยจังหวะนี้ ว่ามา
Take him out, but don't get caught in the spotlight.
แอบแซบแอบแซบ เจาะลูกกระเดือก มาเลย อำพรางศพ เนียนไว้เนียนไว้ เย้ จะได้ไม่มีใครสงสัยหรอก ยิ่งกว่า Among Us รอก่อน ไป โอ้วิ่งเลยเย้ยลุงชนลุงลุงลุงชนโอ้โห ติดบั๊กเลย ไปเราเดินต่อได้ stealth ผมจะพยายามให้เล่นเร็วนะฮะเพราะว่า stealth เป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดแล้วสำหรับผมนะ ผมจะพยายามเล่นให้เร็วที่สุด ช่วงไหนผมเงียบต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับผมเพราะว่านี่คือในระดับยากสุดไม่สามารถทำอะไรบุมบามได้หรือวิ่งเล่นได้นะครับ ต้องเป็นจังหวะ นะครับ ไปเลยพี่น้อง วางระเบิด พื้นเนี่ยแหละอืม พอมันรู้ตัวปุ๊บกดเลย เย่ นิ่งไว้ ทำอะไรทิ้งบุหรี่เหรอ อ๋อทิ้งบุหรี่ แรกๆก็ดูดหลังๆทิ้ง อืมแต่ความลับผมไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ไปต่อเลยไปเรื่อย <laughs> ไม่ค่อยแปลหรอกแต่อยากพูดเรื่อยเปื่อยคือสไตล์ผม ชอบพูดเรื่อยเปื่อยเคยแปลมาแล้วล่ะแต่ว่ามันอึดอัดอะ แล้วก็สมาธิไม่ค่อยมีมัวแต่แปลแล้วก็ โดนยิงตุยตาย <laughs> สมาธิไม่ค่อยมีอะไป Security Office นี่ พวกกล้องวงจรปิดอยู่ในนี้หมดเราต้องรีบเคลียร์ก่อน ลุงพร้อมแล้ว กับมีดหั่นหมู ซ้อม ไป ลวงลวงหมด เคลียร์ ประตูปิดอย่างกับเซเว่นปิดอัตโนมัติ ดูจากห้องกจองวงจร มีแต่ มีแต่มีนักโทษด้วยนะแต่ก็ต้องระวัง เดี๋ยวภารกิจล้มเหลว <laughs> ไอเราก็ชอบมือลั่นด้วยดิลั่นไปโดนประชาชนทุกทีเลย เป็นงี้ตลอดเป็นนิสัยผมเพราะว่าอะไรที่มันเคลื่อนปุ๊บผมลั่นยิงทันทีเลยนะ เปิด Night Vision พร้อมแล้วตัดสายไฟเตรียมบุก พร้อม เย่อ้าวยิงโดนอีก
Sweep through this area fast. They won't know how few we are in the dark.
จุ เอ้า ลุง <laughs> มาตอนไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยัดไปเยอะเลย
Night vision on. I'll take care of the
โอ้ย ลุงเนาะ ไป Weapon free ชอบคำนี้มาก
Area fast. They won't know how few we are in the dark.
จุ ยิงให้หมดกวาดให้หมด จุ เคลียร์ ไม่มีอะไร เฮ้ยทำอะไร เอ้ยทำอะไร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 เอ้ย อันนี้วิชานอกเอ้ย ผมช่วยหน่อย โอเคครบไว้ ลูกหมด หมดยังลูกอะ ว่ามา มีอีกไหม ระวังประชาชน เรียบร้อยล่วง แขนหัก ว่าง ล่วง จุ ว่ามา ข้างในหนึ่ง คว้างไป อีกลูกหนึ่ง ไปไปไป เอ้ย ข้างล่างก็มา เช็ค ว้าวุ่นเลยเอ้ย อืม จุ ลูกจะหมดแล้วยิงมันไปหน่อย ข้อดีของ เอ็ม พี ห้า ก็คือมันยิงมันนะ แต่ข้อเสียคือ มันไม่ค่อยนิ่งก็เลยชอบเล็งแบบไม่ค่อยเล็ง เฮ้ย จุ ล่วง เวลาแบบใช้แบบไม่เล็งนะยิงมันมากแล้วก็ยิงแม่นกว่า ถ้าอยู่ระยะไกลแต่ถ้าระยะไกลก็ยิงทีละเม็ดอะ ปืนมันดีจริง เอ็ม พี ห้า เช็ค กระสุนจะหมดขอหน่อย เผื่อไว้ ตรงนี้ เรียบร้อยตัวประกันเคลียร์ นี่ก็เลย เอ็ม พี ห้า ก็จะหมดละ อ่ะเอาปืนหลักมาเปลี่ยนปืนเลย ลุงมาเลย พร้อม
We have about ten minutes until they find their
ไปเปิดประตูให้หน่อย ต้องเป็นหน้าที่ลุงตลอดเลยทุกครั้งที่ที่การเปิดประตูเนี่ย <laughs> หน้าที่ลุงตลอดเลยไป วิ่งเลยทีเนี้ย ระวังลื่น
This bridge is the only way in or out.
อันนี้ติดตั้งระเบิด ซีโฟ
Plant some more C four.
ร์ อืมติดไว้เน้นๆ ไป แทรกซึม
This whole thing looks like it's about to collapse.
แทรกแซงไป ระวังลื่น
So take it slow.
ถ้าลื่นพรึดนี่คือจบ <laughs> ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นเลย ตรงนี้กระไดยายกระโดดกระโดดเลย เคลียร์ลงมา เราต้องเป็นผู้นำนะเพราะว่า มันเดินช้าภาคเก่ามันชอบเดินช้า ไอเราก็รีบด้วยดิ รีบจบเกม แบบหนึ่ง
Change of plan.
เปลี่ยนแผน
Control center is just above us.
อืม เปลี่ยนมามุมนี้มั่ง
Looks like we got to shoot our way in.
เดี๋ยวเราจะปีนเข้าไปนะ ติดตั้งเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแหละผมไม่ค่อยรู้นะไอ้ตรงเนี้ยไอ้สายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะ
The thunder will hide the south as well.
ไม่ค่อยได้สนใจอะไรตรงนี้ด้วยเกี่ยวกับระเบิด มาต่อเลยเอาเป็นว่าเล่นเกมแล้วกัน <laughs> แต่ระเบิดแล้วมันเข้ากรอบดีอะ ตูมไปเรียบร้อย ใช้เสียงฟ้าผ่ามากบเสียงสบกบเสียงระเบิดถือว่าแบบ ไอคิวล้ำเลิศอยู่นะ
We can climb up here. Come on.
ตั้งแต่ Sniper Elite แล้ว ปกติผมเล่น Sniper Elite จะมีแต่อะไรนะเสียงเสียงระเบิดมากบเสียงปืนบ้างอะไรเงี้ยแต่นี่คือ พอมา Call of Duty จะเป็นไอ้นี่ไง อ่าเสียงฟ้าผ่ากบเสียงระเบิดก็ ก็เป็นวิธีที่แบบผมไม่ค่อยได้เห็นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงเสียงปืนอะไรไอเสียงอะไร แบบอะไรนะแบบ Sniper Elite อ่ะเออแบบมีเสียงรบกวนอย่างอื่นมากบเสียงปืนอ่ะเป็นส่วนใหญ่ผมจะเจอแต่วิธีนี้แต่วิธีแบบเสียงฟ้าผ่ากบเสียงระเบิดนี้หาหาได้น้อยมากนะไม่ค่อยได้เจอ เอา ประธานาธิบดี โดนเซกเรียบร้อยนะครับผมโดนเซกโดนทารุณเก หน้าเต็มไปด้วยรอยแผลข้างหลังก็มีคามาคารอฟคอยรอบกัดตลอดเลย นะ แผนการออกมาคือพยายาม หาหลานหาลูกสาวประธานาธิบดี นะ มาจับเป็นตัวประกัน ข้อมูลก็รั่วไอเราก็ได้ยินแล้วดิยืน <laughs> ไอเราก็นิ่งนิ่งได้ยินมาสองคนเนี้ย โอเคเริ่มเริ่มเจอศพแล้วนะ
Yes, sir.
เริ่มเจอศพแล้ว มันก็เริ่ม search หาแล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้น
Our daughter is there. We will have her in a matter of hours.
ลูกน้องก็ได้ข้อมูล ว่าลูกสาวอยู่ไหนอีกเออเขาก็ไป <laughs> ไปในเวลาเตรียมตัวแล้ว หมากาบบึ้มบั้ม มันเจอศพแล้ว เราก็เปิดแบบแลมโบ้ด้วยลูกระเบิด กระโดดลงดีรออะไร <laughs> รอคอพอตัดริบบิ้นเนาะไปเลย ไอ้ไป ข้างหน้าสามคนสี่คน ให้ไวเลย จุ เขียนไหม ข้างหน้า ล่วง ล่วง เช็ค เคลียร์ โอเค
I'll contact the American.
ติดต่ออเมริกาเลย
Da, Captain Price. I won't let you down.
ไอ้ เอ้า มามา เคลียร์ เฮ้ย ไม่ติดอีกรอก่อนนะ เก็บปืนเก็บลูกปืนก่อน โอเคมี เอ เค อยู่ ตรงนี้แฟด อืมว่ามาเอาลุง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 ขวาง ล่วง ไป เฮ้ยทำอะไรจ๊ะหนีทำไม ล่วง ว่ามา มีอีกไหมจุ ลูกหมด ระเบิดนำล่อง วิ่งเลย ลงไป ลง เคลียร์ไหม เคลียร์ เก็บลูกเก็บลูก ไม่ค่อยชอบ เอ คอก เอ เค เกมนี้เลย มันแปลกๆ ไปไหน จุ เฮ้ยลุงลุงชอบดันอะลุงนำเลย ผมเริ่มหงุดหงิดกับลุงแล้วเอาเอาเอายังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เช็คโอ้ย ลุง เดี๋ยว friendly fire อีกรอบอ่ะ อ๋ออ๋อยืนยืนยืนเอายึกยึกยักยักมามา ลง เช็ค เดี๋ยวทำลายละทำลายถังระเบิดก่อนเดี๋ยวเราโดน ไอ้ จีวะ กระสุนจะหมดละ อืม นี่ตรงนี้อีก ช่วยลุงช่วยลุง หมดละ ลุงดูแลตัวเองนะเดี๋ยวเราอ้อมไป ตามลุงไม่ได้หรอกจริงๆเราเดินตามลุงได้นะ เพราะว่ามันจะไปโผล่อีกทางได้อยู่ ผมเคยลองมาแล้ว แต่ว่าอย่าเลยมันยากมาก เอ้ย จุ เคลียร์ เอ้ย มีอีก โอ้ ข้างหน้า เคลียร์ เช็ค ลุงมันเก่งแล้วไป ไอ้เหี้ย ว่ามา จุ จุลุกจุลุก ขอกระสุนหน่อยมา ทำอะไร วิ่งไป โอ๊ย จุลุก ปืนกอกมา วิ่งไปสกายเอลลูกก็จะหมดโอเคได้เลยกระสุนเอเคแล้ว อ่ะเตรียมตัวบึ้ม ลุย ไปวิ่งเลย เฮ้ย กระโดดลงแบบพระเอก ล่วงไปแล้ว เอ้ย ยังไม่ถึงที่จุดเลย โจลุก วิชั่น รถพุ่งเกาะมาวะมาทำไมวะเนี่ย โจลุก ไปวิ่งเลย ฉากขับรถเกียดชิบหาย ไป ไป spam flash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  <laughs> น่าเกลียดว่ะ ไปลุงหมดโอ้ยเฉียวอีก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือ Initial D แม่ง drift เลย drift เป็นทาคุมิเลยจังหวะนี้ ไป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 ลุงลุงลุงข้างหน้าสองคนสองคันด้วยอือหือ โดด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 แบบ จี ที เอ <laughs> กลางลมแล้วจังหวะนี้ โอ้จบแล้วนะครับผมภารกิจนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าไปชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคทวีกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมและ subscribe ด้วยเนอะ
Makarov's tracked Vorshevsky's daughter to Berlin. If they find the girl, it's only a matter of time till he gives up the nuclear codes.
Do we have her exact location?
I S A cell phone snipers just intercepted a call from her.
Patching you through in three, two, one.
Elena Vorshevsky?
Кто это?
American Special Forces, do you speak English?
Yes, my security's dead. They're coming for me.
Stay calm, we're en route to you now. Where are you exactly?
Closet, fifth floor suite.
Which side?
I, I don't know. There's a building across the road. A sign on the roof says Riesdorf. Please hurry.
Okay, put the phone down and don't move. We'll come to you. Athena is still with us. Weapons tight, and don't throw any shots.